ครึ่งปีแรกปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เรามี
ค่ะ
portfolio ที่เป็น Pet Food อยู่มากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพวกนี้ถูก
อืม
drive ด้วยผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ถามว่ากำลังการผลิตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สาม ปีจริงไหม ณ ปัจจุบันถ้าดูตามแผนแล้วก็ตามตาม strategy ของ เอ ไอ อันนี้ต้องเรียนว่าเป็นไปได้จริงแน่นอน ในแง่ของลูกค้าเนี่ยมุมมองจะต่างกับนักลงทุน ถ้าถ้าถ้ามองในแง่นั้นนักลงทุนจะมองว่า
ค่ะ
อุ๊ย มีกำลังการผลิตก็ต้องใช้ให้เต็มสิ มันจะได้คุ้มค่ามากที่สุด
อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะความคุ้มค่ามุมหนึ่ง แต่โอกาสในการเติบโตไปพร้อมกับลูกค้าหรือโอกาสในการหาตลาดใหม่ๆค่ะ ถ้าวันนี้กำลังการผลิตเราแน่นเนี่ยเลิกคิดเรื่องนั้นไปเลย แล้วถ้าเลิกคิดเรื่องนั้นไปเลย
อืม
การเติบโตของ เอ ไอ จะมาจากไหน เอ ไอ นะคะ เราก็ทำธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ เราเป็นผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเปียกรายใหญ่ของประเทศไทยนะคะ เราก็เอ่อเราที่บอกว่าเราเหมือนเป็นน้องใหม่แต่ไม่ใหม่ก็คือจริงๆเราเป็นบริษัทลูกของ Asian Sea Corporation นะคะก็หรือหุ้นที่รู้จักกันว่า
อ่า
Asian นะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าปีหลังๆเนี่ยค่ะหุ้น Asian ก็ฮอตขึ้นมานะคะ เป็นหนึ่งในหุ้น turnaround นะคะที่เขาเรียกกันนะคะ
ครับ
ก็เนื่องจากว่าธุรกิจเราเนี่ยจากเดิมที่เราเป็นธุรกิจ commodities นะคะ เราก็ค่อยๆ transform ตัวเองนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเอง business ของ Asian เนี่ย turnaround ขึ้นมาก็ด้วยตัวนี้เลยค่ะ ตัว Pet Food นะคะ ซึ่งก็คือกลุ่มบริษัท
อืม
เอ ไอ นี่แหละนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราเติบโตมาแล้วก็ได้กระแสในการเติบโตเพิ่มเติมจากช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้เราก็เลยมีความพร้อมแล้วเราก็มั่นใจในการเติบโตก้าวต่อไปของเรา เราก็เลยตัดสินใจ spin off ตัวบริษัทลูกก็คือบริษัท Pet Food ตัวนี้นะคะ กลุ่มบริษัทนี้ออกมานะคะ
อืม
เข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนน้องใหม่ในตลาด ถ้าเรามองดูนะคะ ถามว่าธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเปียกนะคะ ทำไมถึงได้เติบโตแล้วก็ทำกำไรมาในอดีตนะคะ จริงๆต้องบอกว่าในต่างประเทศนะคะมันเป็นเทรนด์มานานละนะคะ เนื่องจากว่าคนในต่างประเทศนะคะเขาไม่ได้ใช้อาหารอาหารที่เราทานเนี่ยเลี้ยงน้องหมาน้องแมวของเขานะคะ ต้องบอกว่าเขามีความเชื่อแบบนั้นเลยว่ามันใช้ไม่ได้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็เขาซื้ออาหารเฉพาะสำหรับน้องแมวน้องหมาของเขา
อืม
ก็เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลค่ะ มันสูงมากในต่างประเทศนะคะ ทีนี้มาพูดกันถึงบ้านเรา
อืมค่ะ
บ้านเราเนี่ยเทรนด์ก็จะตามมาว่าเออคนก็จะเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ได้นะ แล้วทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเนี่ยแพงมาก เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มไม่ใช้กันละ จริงๆแล้วความน่าสนใจของ เอ ไอ เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยอย่างที่บอกเขาอยู่ในอุตสาหกรรมที่มันมีการเติบโตนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ย เอ ไอ เนี่ยแสดงให้เห็นชัดเลยว่านอกจากเขาอยู่ในตลาดที่เติบโตแล้วค่ะ เขาเติบโตชนะตลาดได้นะคะ
อืม
เทรนด์อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยตลาดเนี่ยอุตสาหกรรมเติบโตมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในที่เฉลี่ยที่ผ่านมานะคะ
อืม
แต่ เอ ไอ สาม ปีย้อนหลังค่ะ เติบโตเฉลี่ยปีละเกือบ สิบแปดเป ปอร์เซ็นต์
โอ้
โอ
ถ้าเรามองเฉพาะถ้าเรา
้
โอ้
มองเฉพาะ Pet Food นะคะ
ค่ะ
เอไอ
ค่ะ
เติบโตเฉลี่ยปีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
โอ้โห
ถ้าเรามองภาพครึ่งปีแรกปีนี้
ค่ะ
เอ ไอ เติบโตได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของรายได้นะคะ
อืม
อ่าเรามองมาดูอัตรากำไรนะคะ
อืม
อัตรากำไรของ เอ ไอ ค่ะ ขยับจากประมาณ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาอยู่ที่ปัจจุบันครึ่งปีแรกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ อยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เติบโตมากถึงหนึ่งเท่า
อืม ค่ะ
ทั้งนี้ไม่ใช่ว่า เอ ไอ เอ่อ ได้เปรียบหรือเอาเปรียบลูกค้าคิด
อืม
คิดราคาลูกค้าแพงๆไม่ใช่นะคะ แต่เป็นเพราะว่า portfolio ของสินค้าของ เอ ไอ เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ปีหนึ่งเก้าเนี่ยเรามีพอร์ต
อืม
Pet Food อยู่ใน ในยอดขายเนี่ยแค่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
ครึ่งปีแรกปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เรามี
ค่ะ
portfolio ที่เป็น Pet Food อยู่มากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพวกนี้ถูก
อืม
drive ด้วยผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ต้นทุนต้องเรียกว่าแข่งขันได้ค่ะ ณ ณ วันนี้ต้องบอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเราไม่ทำของถูก ถ้าเจนมาบอก
อืม
อืม
ทุกวันนี้เจนบอกว่าโอ้ต้นทุนเจนถูก
ดี
คุณอย่าซื้อหุ้นเจนดีกว่า เพราะถ้าเจนขายของถูกเจนก็กำไรน้อย
เออ
มันไม่
ค่ะ
อืม
ได้ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ อันนี้พูดกันตรงๆ แต่ว่าเจนมองว่าปัจจุบันนี้เราต้องเลือกว่าอะไรที่เรามี competitive advantage ขอใช้ภาษาอังกฤษนิดนึง
อืม
ครับ
คือเราต้องดูว่าเรา เรามีข้อได้เปรียบตรงไหน อย่างในมุมของ
อืม
เอ ไอ เองอย่างที่เรียนว่าเรามองว่าจุดแข็งของเราคืออย่างนี้แหละ เราเป็น one stop service เราเป็นคนที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้า แล้ววันนี้เราพร้อมที่จะเป็นคู่ค้าเชิงกลยุทธ์ที่จะเติบโตพร้อมไปกับเขา
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยพอมาหาเราเนี่ยเราสามารถเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้ทุกเรื่อง แล้วเราก็จัดการให้ แม้กระทั่งผลิตภัณฑ์เก่าๆเนี่ยสมมุติว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยผลิตกันมาแล้วปัจจุบันเนี่ยต้นทุนสูงขึ้น เราเองอ่ะเราจะไม่นิ่งนอนใจ เราก็บอกลูกค้าตรงๆว่าถ้าต้นทุนสูงเราก็ต้องคิดราคาแพงขึ้นนะ แต่เรามีทางเลือกให้นะ ถ้าเปลี่ยน ingredient จากตัวนี้เป็นตัวนี้ อ่า อันเนี้ยจะช่วยทำให้ต้นทุนเนี่ยสามารถรักษาต้นทุนแบบเดิมได้ คุณภาพก็ยังโอเคอยู่ ลูกค้ารับได้ไหม อันนี้คือเป็นแนวทางในการทำธุรกิจของ เอ ไอ ต้องเรียนก่อนว่าเราระดมทุนนะคะ ก็มีแผนการลงทุนชัดเจนนะคะ เราจะใช้เงินส่วนหนึ่งนะคะในการขยายกำลังการผลิตค่ะ โดยที่เรามีแผนขยายกำลังการผลิตให้ได้อีกหนึ่งเท่าตัวภายในสามปีข้างหน้านะคะ ก็คือปัจจุบันนะคะกำลังการผลิต Pet Food เรามีอยู่ สี่หมื่นสองพัน ตันนะคะ เราวางแผนที่จะมีกำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสองพัน ตันในปี สองพันยี่สิบแปด ถามว่ากำลังการผลิตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสามปีจริงไหม ณ ปัจจุบันถ้าดูตามแผนแล้วก็ตามตาม strategy ของ เอ ไอ อันนี้ต้องเรียนว่าเป็นไปได้จริงแน่นอนนะคะ ยกเว้นว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในตลาดอย่างที่เรียนว่าปัจจุบันค่ะหลังยุคโควิดมาเนี่ยเราจะรู้กันเลยว่า การวางแผนกลยุทธ์เนี่ยที่ดีที่สุดคือแผนกลยุทธ์ที่วางได้ทันต่อเหตุการณ์ที่สุด
อืม
ไม่มีอะไรที่มันสามารถมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าฉันจะเดินไปแบบนี้ เพราะว่าปัจจัยในโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนทุกวันจริงๆนะคะ
อืม
ทีนี้ถามว่าทำไมเราถึงบอกว่าวันนี้เราต้องเติบโต
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง เอ่อ ต้องเรียนว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมา เอ ไอ มีการเติบโตของยอดขายที่ดีมาก อย่างที่เราบอกว่าชนะตลาด แต่ภายใต้การเติบโตแบบนั้นนะคะ มันเป็นการทำงานภายใต้ความกดดันต่อทั้ง คนทำงานเอง แล้วก็ความกดดันต่อลูกค้าของเราด้วยนะคะ เพราะว่าในสิ่งที่ผ่านมาค่ะ เรามีกำลัง เรามีการใช้กำลังการผลิตมากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราบอก อุ๊ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะแล้วเหรอเอ่อ
อืม
แต่เราพูดว่าในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ สิ่งที่เรามีข้อได้เปรียบเนี่ย ก็คือสิ่งที่ไม่ได้แมสจนเกินไป
อืม
หมายความว่าอะไรเป็นของพรีเมียม จำนวนไม่ได้มากเกินไป จะต้องมีการเปลี่ยนลายการผลิตนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหลายรสชาติมีหลาย เอส เค ยู พวกนี้จะมี downtime ตามปกติของเครื่องจักรอยู่ละ ทีนี้ถ้าเกิดว่า utilization rate มันแน่นมากๆเนี่ย ลูกค้าจะเกิดความไม่มั่นใจ เพราะว่าลูกค้าเองเนี่ยจากการที่เขาสั่งซื้อกับเรา หรือว่าเขาคาดการแผนการขายก็เป็นการวางแผนเหมือนกัน ลูกค้าอยากให้เรามีกำลังการผลิตเหลือค่ะ เพื่อที่อะไร เพื่อที่หากเขามีโอกาสเติบโตโดยที่เขาไม่ไม่ได้คาดหวังมาก่อน เราจะยังสามารถ support เขาได้ อันนี้สำคัญมากๆ
อืม
ถ้าลูกค้าบอกว่า เอ้ย อยู่ๆฉันขายดีมากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ติดตลาดมากกว่าที่คาด แต่เราเพิ่มกำลังการผลิตให้เขาไม่ได้เลย นี่คือการสูญเสียโอกาสอย่างใหญ่หลวง แล้วจริงๆไม่ใช่เฉพาะกับลูกค้ากับเราด้วยนะคะ ทีนี้พูดถึงในแง่ของเราเองเนี่ย การทำงานกับลูกค้ารายเก่าเนี่ยต้องเรียนว่าลูกค้าเนี่ยค่ะเขาใหญ่กว่า เอ ไอ เยอะอยู่แล้ว การวางแผนการเติบโตของเขาเนี่ยเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ตามตลาดเนี่ยสำหรับ เอ ไอ ถ้าเขาเอาที่โตมาให้ เอ ไอ เนี่ย เอ ไอ อาจจะถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีกำลังการผลิตมากๆคือที่มีสามารถเหลือรองรับได้เนี่ยการเพิ่มลูกค้ารายใหม่เข้ามาอีกก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้นะคะเรียนว่า
อืม อ๋อ
ในแง่ของลูกค้าเนี่ยมุมมองจะต่างกับนักลงทุน ถ้าถ้าถ้ามองในแง่นั้นนักลงทุนจะมองว่าอุ๊ยมีกำลังการผลิตก็ต้องใช้ให้เต็มสิมันจะได้คุ้มค่ามากที่สุดแต่จริงๆแล้วอ่ะความคุ้มค่ามุมหนึ่งแต่โอกาสในการเติบโตไปพร้อมกับลูกค้าหรือโอกาสในการหาตลาดใหม่ๆค่ะถ้าวันนี้กำลังการผลิตเราแน่นเนี่ยเลิกคิดเรื่องนั้นไปเลยแล้วถ้าเลิกคิดเรื่องนั้นไปเลยการเติบโตของ
อืม อืม
เอ ไอ จะมาจากไหนถ้าเรามองว่าเอ่อ เอ ไอ เข้าตลาดที่ พี อี เท่าไหร่นะคะก็ต้องเรียนว่าเอ่อเท่าที่เราเอ่อทำตลาดทำ พี อาร์ นะคะนักวิเคราะห์จะให้ พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบแปด เท่านะคะ สิบแปดถึงยี่สิบ
อืม
เท่าในตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องบอกตรงว่าเอ่อ พี อี ที่ที่นักวิเคราะห์ให้เนี่ยเราเองเราจะมองว่าว่าอยู่ในอยู่อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้สูงอยู่แล้วนะคะเนื่องจากว่าถ้า ต้องบอกว่าบริษัทที่ทำ pet food pure ๆเลยเนี่ยมันค่อนข้างมีน้อยนะคะ
อืม
แล้วก็ในเอเชียเนี่ยจริงๆแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะหา
อืม
พี อี ตลาดก็หายาก แต่ถ้าเรามองไปดูบริษัทในต่างประเทศจริงๆที่เขาทำ pet food pure ๆเนี่ย พี อี ก็จะสูงนะคะ จะเกินกว่าเกินกว่า ยี่สิบ เท่ากันทั้งนั้นนะคะ
อืม
เราเองเราก็เลยมองว่า พี อี ที่นักวิเคราะห์ให้วันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้สูงจนเกินไปนะคะ แล้วก็ประกอบกับถ้าเราเทียบกับกำไรปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ปีนี้เราก็เชื่อว่ามีการเติบโต เพราะฉะนั้นราคาที่เราให้เนี่ยก็เป็นราคาที่มี
อืม
discount ถ้าถามเราเองเราก็เชื่อว่าโดย
ค่ะ
performance นะคะ แล้วก็โดยทิศทางในอนาคตของ เอ ไอ เนี่ย ปีหน้าอาจจะเติบโต สโลลงนิดนึงด้วยเนื่องด้วยกำลังการผลิตเราค่อนข้างจะเต็มจริงๆนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเรามองภาพในอนาคตเนี่ยเอ่อลงทุนกับ เอ ไอ แล้วก็ไปด้วยกันยาวๆเนี่ยเราก็เชื่อว่าเราสามารถให้การเติบโตที่ดีให้กับตลาดมองเห็นได้นะคะ